สวัสดีครับ ครับวันนี้นะฮะผมจะมาเอ้ย <laughs> ไอ้ข้างหลังไม่หาผมก็จะมาพูดในหัวข้อของ Insight ได้เรื่องนะฮะ
จบเร็วอ่ะ
จบเร็วมากสิบห้านาทีแนะนำตัวแล้วกลับเลย
โอเค
ไม่ใช่อ่าโอเค จากการที่เราได้ผ่านแวดวงของการโฆษณาหรือแวดวงการทำงานมาบ้างเนี่ย มันก็จะมีคำอยู่คำหนึ่งอะที่เราได้ยินผ่านหูผ่านตากันไป คือคำว่า insight ซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะรู้จักบ้างหรือไม่รู้จักบ้างนะฮะ หรือว่ารู้จักแต่มันถูกต้องหรือเปล่า วันนี้เราลองมาทำความรู้จัก insight กันดีกว่า insight คืออะไร คือความเข้าใจ และเจาะลึกลงไปถึงพฤติกรรมของกลุ่มเป้าหมายอย่างลึกซึ้งของผู้บริโภค เข้าใจถึงวิถีชีวิตของเขาว่าเขาต้องการทำอะไรด้วยเหตุผลอะไร คุณค่าของเขาที่แท้จริงคืออะไร และเขาคิดอะไรอยู่ นะครับอ่าแป๊บนึงนะครับ มองมืดมองไม่เห็นสคริปต์ โอเค
เปิดไฟหน่อย
อ่า และที่สำคัญ Insight เนี่ย มันต้องตอบ want ไม่ใช่ need เข้าใจบางคนอาจจะยังงงว่า want กับ need แม่งต่างกันยังไงวะ แม่งก็ want want need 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 want want เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบาย คำว่า need ก่อนแล้วกันฮะ need คือความจำเป็นขั้นพื้นฐานที่ตอบสนองของผู้บริโภค อย่างเช่น เสื้อผ้าไม่มี ถ้าไม่มีเสื้อเสื้อผ้านี้ใส่ไม่ได้ คือโป๊เลย ถูกไหมแต่น้ำหอมเนี่ย ได้ น้ำหอมเนี่ยไม่มีกูไม่ตาย เสื้อผ้าไม่มีกู ไม่รอดอ่ะ อ่า จะยกตัวอย่างอย่างเช่น product ง่ายๆ สักอันหนึ่งเอาผงซักฟอกแล้วกัน ผงซักฟอกเนี่ยฟังก์ชันหลักของมันเนี่ยคืออาการทำความสะอาดเสื้อผ้าที่ใส่แล้ว ให้สะอาด ถูกไหมฮะ งง โอเค ก็คือมันมันมันเป็นสิ่งที่จำเป็นไม่สามารถ คือถ้าผงซักฟอก ไม่สามารถซักผ้าให้สะอาดได้ แม่งก็ไม่ใช่ผงซักฟอกอ่า ส่วน want คืออะไรคือความต้องการที่ตอบสนองพฤติกรรมทางด้านอารมณ์ และความรู้สึกของผู้บริโภค คือความอยากได้อยากมี ยกตัวอย่างจากผงซักฟอกเมื่อกี้ ถ้าฟังก์ชันหลักของหรือ need คือการซักผ้าคือการซักผ้าให้สะอาด want เอาอย่างผมนะ ผมคนเรามีความ want ต่างกัน มันอาจจะมีได้มากกว่าหนึ่ง อย่างผมเนี่ยกลับบ้านทำงานเช้ากลับบ้านก็ดึกละไม่มีเวลาซักผ้า พอซักกลับไปซักกลางคืนเนี่ยตากมาเช้าโอ้โหเหม็นโคตร นะ ก็เลยอยากได้ผมอยากได้ผงซักฟอกแบบไหน ผมอยากได้ผงซักฟอกแบบซักกลางคืน ตากแล้วไม่เหม็น คือตากเช้ามาใส่ไปได้ไม่เหม็น อ่ะอันนี้คือ want ของผมนะฮะ แล้วเรามาดู want ของ product ตัวอื่นๆกันบ้างว่า จะเป็นยังไง อย่างเมื่อกี้ผงซักฟอกผมบอกไปแล้วทำความสะอาดผ้า want ของผมคือซักกลางคืนไม่ง้อแดดแต่ของปิ๋มเขาเมื่อกี้ถามมาบอกว่าเพิ่มกลิ่นหอมติดทนนาน ตัวเหม็น <laughs> โอเค ครับผม น้ำยาล้างจานนี้คืออะไร ไม่รู้ก็บ้าแล้ว ล้างจานสะอาดหมดจดถูกไหม <laughs> ส่วน want แตกต่างกันผู้หญิง พอล้างจานแล้วเกิดอาการอะไรบ้างครับ คันแพ้เป็นผื่น นิ้วลอก ต้องการสูตรอะไรนะ ถูกต้อง ไม่มีเราใช้เครื่องล้างจานเถอะ อ่า สูตรถนอมมือ อ่า อันนี้พอจะพอจะแยกแยกแยะออกนะ สูตรถนอมมือหรือว่าของผมเนี่ย ค่อนข้างแบบว่าไอ้แม่งใช้ใช้ฟองน้ำเยอะละเหี้ยฟองน้ำเนี่ยตัวสกปรกเลยเนี่ย มันก็จะมีสูตรของขจัดแบคทีเรียของฟองน้ำออกมาอ่ะฮะ ต่อไปแปรงสีฟัน นี่คือทำความสะอาดช่องปากหรือฟัน บางคนมี need ที่อยากแปรงลิ้นคือช่องปาก แปรงแต่ฟันเหงือก ลิ้นไม่ได้แปรงอยากมีแปรงสีฟันแบบที่มีแปรงลิ้นด้วย หรือบางคนจัดฟันมาเจ็บอยากรอจัดฟันแซมเนี่ยแน่นอนซิสเทมมาสูตรนุ่ม soft สำหรับจัดฟันใช่ไหมอ่าโอเค จากที่ตัวอย่างเนี่ย ทุกคนนี่น่าน่าจะพอเห็นคร่าวๆนะฮะว่าพอที่จะสามารถแยก want และ need ออกได้ มองไม่เห็นแป๊บนึงครับ อ่า เพราะว่าถามว่าทำไมถึงต้องมี need และ want หากเราเนี่ยทำสินค้าหรือพัฒนา product ที่ตอบสนอง need เพียงอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะไม่มีความแตกต่างระหว่างแบรนด์เกิดขึ้น ดังนั้นการที่เราสามารถหา consumer insight ของ want ให้กับผู้บริโภคได้อย่างน่าสนใจ มันก็จะสามารถสร้าง value สร้างความแตกต่างให้กับผู้สนให้ให้กับผู้บริโภคได้เป็นอย่างดีนะครับผม
ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็หลังจากที่พวกเราฟังพี่แม็กอธิบายในเรื่อง Insight เมื่อกี้ไปบ้างแล้วใช่ไหมใช่ไหมคะปิ่มก็คิดว่าทุกคนก็คงเข้าใจความหมายของ Insight มากขึ้นแล้ว แต่ว่าวันนี้ปิ่มมีตัวอย่าง print ad ที่น่าสนใจมาให้ดูกันนะคะ เพราะว่าเขาเรียกว่ายังไงอะอย่างที่พี่แม็กบอกไปเมื่อกี้ว่า Product ในแต่ละตัวเนี่ย อย่างเช่นผงซักฟอก แล้วก็มีผงซักฟอกนับสิบยี่ห้อเลย แล้วเขาเอาอะไรมาเป็นจุดขายที่ทำให้มันแตกต่างกัน แล้วมันโดดเด่นขึ้นมา ตัวอย่างที่จะเอามาให้ดูนะนะคะ ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันดูและช่วยกันคิดว่า Product ชิ้นนี้ในแต่ละตัวเนี่ยเขาดึง insight จากผู้บริโภคในเรื่องอะไรบ้างนะคะ โอเค ตัวแรกค่ะ อืมลองดูกันก่อน
โออิชิกรีนที
อ่าที่มุมซ้ายใช่ไหมคะโออิชิ Black Tea รสเลมอน มีก๊อปปี้ว่า keep you alert อ่า
ก๊อปปี้มีว่า keep you alert
keep you alert
อ๋อ Keep you alert
keep you keep you alert
Keep
เหมือนพี่ดินมาอยู่ข้างหลังอ่ะ
อ๋อ keep you alert
อ๋อ
ใช่
อ่า และ insight คือ
อ่ะนะคะ เพราะฉะนั้น print ad ตัวนี้นะคะ มี insight ก็คือ สิ่งที่ทำให้พนักงานตื่นตัวได้มากที่สุด เวลาทำงานเนี่ยก็คือเจ้านายนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ตัวนี้ โออิชิ Black Tea อ่ะเขาขายเรื่องความสดชื่น เหมือนเวลาที่เราทำงานแล้วเหนื่อยล้ามาทั้งวันเนี่ยบางทีเราก็รู้สึกแบบล้าและคิดอะไรไม่ออกแล้ว แต่เรายังต้องทำงานต่อใช่ไหมคะ แต่ว่าผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้เขาต้องการบอกว่าเฮ้ยคุณกินไอ้นี่เข้าไปนะ มีสารนู่นสารนี่มากมายเลยแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยสดชื่นอะแล้วคุณพร้อมที่จะไปทำงานต่อได้ ซึ่งเนี่ยแหละค่ะเขาเขาก็เปรียบเทียบไว้ว่า การที่คุณซื้อโออิชิ Black Tea เนี่ยมากินแล้ววางไว้ข้างตัว ก็เหมือนมีเจ้านายมายืนดูมายืนดูคุณทำงานอยู่ข้างๆตลอดเวลา นั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วลองชม print ad ตัวต่อไป ค่ะ ลองดูกันคิดว่าเออใช่คืออะไร ขายอะไรคะหมากฝรั่งหมากฝรั่ง เรารู้ได้ทันทีว่า print ad ตัวนี้เป็นของ product หมากฝรั่งเพราะว่าเหมือนเขาเป่าเขาเรียกอะไรนะ
โป่ง
ลูกโป่งใช่ป่ะคะจากหมากหมากฝรั่ง แต่ว่าแน่นอนอ่ะถ้าเราพูดถึงหมากฝรั่ง แน่ๆแล้วเวลาที่เรากินหมากฝรั่งเราเพื่อต้องการลมหายใจที่หอมสดชื่น สร้างความมั่นใจเวลาที่เราไปคุยกับใครอย่างนี้ใช่ไหมคะซึ่งอันเนี้ยมันเป็นแค่ information พื้นฐาน ที่ไม่สามารถตอบความต้องการ insight ในส่วนลึกของผู้บริโภคได้เลย เพราะฉะนั้นสินค้าตัวนี้ก็เลยเล่นที่ว่า อะไรคือความมั่นใจที่คนเราต้องการมากกว่ามากกว่าการสื่อสารทั่วไปนะคะ เขาก็เลยออก insight นี้ขึ้นมาว่า คนเราอ่ะมักไม่มั่นใจขณะที่อยู่กับคนที่เราชอบ เพราะเวลาที่เราอยู่กับคนที่เราชอบอย่างเงี้ยเราต้องการจะสร้างความประทับใจใช่ไหมคะเหมือนแบบอยู่กับเขาแล้วเราให้รู้สึกว่าเฮ้ย happy ตลอดเวลาตัวหอมจังเวลาคุยด้วยก็รู้สึกสดชื่น อย่างนี้ค่ะ เพราะฉะนั้น
ปากหอม
ปากหอม
เห็นไหมบอกแล้วปิ่มอยากตัวหอม
กินอะไรนะกินอะไรนะวานิลา กลิ่นวานิลา
เนี่ย
ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะมันก็เหมือนสินค้าตัวนี้ก็เลยตั้งคอนเซ็ปต์ของตัวเองไว้ว่า made for kissing สร้างมาสำหรับการจูบโดยเฉพาะ เพื่อสร้างความประทับใจให้กับคนที่คุณรักนั่นเอง ค่ะอ่ะ
ใครครับ อันนี้เห็น ad แล้วนึกถึงใครก่อนเลยครับ
อ๋อ
พี่เล็กพี่เล็ก
พี่เล็กแน่
ตลกละตลก
ค่ะพี่แอนตัวนี้ อ่ะ มันมีก๊อปปี้เขียนว่า vegetables keep your clothes from shrinking งงไหม
งงแปลไม่ออก
งงไหมแปลเป็นไทยก็คือ ผัก ผักช่วยให้เสื้อของคุณไม่หด อ่า เข้าใจไหม get กันไหมคะ คือที่จริง ad ตัวเนี้ยค่ะ ต้องการสื่อสาร key message ธรรมดาธรรมดาเลยที่เราเคยพูดถึงอยู่ทั่วไป ในเรื่องของความอ้วนว่า เฮ้ย มากินผักกันเถอะ กินผักแล้วไม่อ้วน แต่เรื่องคนอ้วนอย่างเงี้ยเขาก็เล่นมาในประเด็นที่แตกต่างกันหลายอย่างแล้ว ใช่ไหมคะ แล้ว product ของ Donald Market ตัวเนี้ยก็เลยเรียก insight ที่แตกต่าง ด้วย insight ก็คือว่าคนอ้วนมักมีปัญหาใส่เสื้อผ้าเก่าไม่ได้ ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่เรื่อยๆนั่นเอง ค่ะ ก็คือก็ต้องการสื่อสารว่า เฮ้ยมากินผักกันเถอะ คุณจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าบ่อยๆอ่า
ตัวใหญ่
พี่ออยบอกไม่มีผลใส่เสื้อไซส์ใหญ่เป็นปกติ
พี่เล็กพี่ดิ
ค่ะอ่ะแล้วตัวสุดท้าย
พี่เล็กตลอดเลยนี่พี่เล็กเป็น
print ad ตัวสุดท้ายนะคะ คิดว่า print ad ตัวนี้ขาย product ชิ้นใด
กล้อง
กล้องเห็นไหมเห็นมุมกล้องใช่ไหมคะแล้ว key message ที่เขาต้องการสื่อคืออะไร
ซูม
ซูมเหรอ
อ่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ชัดชัด
ไม่ใช่
ระยะเลนส์
อะไรนะ
ไม่ใช่
กล้องเหรอ
ดูดูสังเกตในมือในมือเขาดีๆค่ะ
เออถ่ายรูป
เขาไม่ได้ถือกล้องนะ
ถ่ายรูปตัวเอง
ก็
เออเขาถือโทรศัพท์อยู่
อ่า ตัวนี้ต้องการสื่ออะไรครับ
โชว์ไอ้กล้องที่สามารถรับโทรศัพท์ได้
อ่าอ่าเดี๋ยวดูสิ่งที่ถูกต้องกันแล้วกันฮะ
insight ที่ถูกต้องก็คือการถ่ายภาพจากมือถืออีกครั้ง บางครั้งก็ถูกขัดจังหวะด้วยสายเรียกเข้าค่ะ
อ๋อ
อ่าสังเกตเหมือนแบบเร่งๆอยู่ปุ๊บมีคุณยายคนนี้คุณแม่ที่บ้านโผล่ขึ้นมาขัดจังหวะการถ่ายรูป
ก็คืออันนี้มันเป็นของ
คุณยายถือโทรศัพท์
ใช่ไม่
ไม่ใช่
ใช่คุณยายถือแล้วคุณยายถือแล้ว
คุณยายโทรมาหา
ใช่
ใช่ค่ะ ก็คือในยุคปัจจุบันเนี่ยคนเราเริ่มปิ่มคิดว่านะ ยอดขายกล้องก็คงเริ่มตกไปนิดนึงอ่ะเพราะว่าในปัจจุบันอะมือถืออ่ะเริ่มพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆใช่ป่ะคะแล้วแบบเรื่องกล้องเนี่ยก็พัฒนาไปมากอย่างมือถือของปิ่มอย่างเงี้ยกล้อง สิบสอง ล้านแล้วแทบจะเท่ากล้อง compact ทั่วไปที่แบบเดี๋ยวเทียบให้ฟังก็แบบอ่ะใช่ไหมคะแล้วพอเวลาเราออกไปข้างนอกเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วทำไมเราต้องพกของสองอย่างทั้งๆที่มันก็ทำหน้าที่ได้เหมือนกัน ค่ะแต่ว่าคอนแคนนอนเนี่ยก็ชูประเด็นที่น่าสนใจในเรื่อง insight ข้อเนี้ยว่า แต่ว่าโทรศัพท์อะบางทีเวลาที่คุณถ่ายรูปไปอ่ะอาจจะมีสายเรียกเข้าโทรเข้ามาทำให้คุณรู้สึกแบบเฮ้ยอ่าเวรไม่ได้ถ่าย ต้องมานั่งรับโทรศัพท์อะไรเงี้ยเป็นการ convince ว่ากลับมาใช้กล้องอย่างเก่าดีกว่านะคะค่ะโอเคค่ะ แล้วจากที่ตัวอย่างที่ปิ่มยกมาให้ดูนะคะ ปิ่มก็อยากจะคิดว่าทุกคนก็คงเข้าใจคำว่า insight มากขึ้นจากตัวอย่างเนาะว่ามันแตกต่างจาก information ข้อมูลทั่วไปพื้นฐานยังไงบ้าง ปิ่มขอย้ำอีกทีนึงนะคะว่าเอ่อ insight เนี่ยต้องเป็นการตอบสนองความต้องการของผู้บริโภค ซึ่งเรียกว่า want ไม่ใช่ความจำเป็นนะคะแล้วในระหว่างที่ปิ่มอะได้หาข้อมูล present มา ก็มีประโยคนึงที่น่าสนใจมากเลยที่อยากจะฝากให้พี่ๆทุกคนเอาไว้นะคะ มีนักเชี่ยวชาญทางด้านโฆษณาท่านหนึ่งเขากล่าวไว้ว่า เวลาที่เรามีหนึ่งไอเดียเนี่ยหนึ่งไอเดียที่ดีอ่ะจะสามารถสร้างงานโฆษณาที่ดีชิ้นหนึ่งได้ แต่ถ้าเรามี insight ที่ดีเพียงแค่หนึ่ง insight จะทำให้เกิดไอเดียนับร้อยนับพันเพื่อไปต่อยอดงานอื่นได้อีกนะคะค่ะแล้วต่อไปนะคะนอกจากว่า
โยโหทั้งเกม
นอกจากเมื่อกี้ที่
ปิ่มมาช่วยชีวิตพี่แม็กไว้เลยนะเนี่ย
เออ นอกจากข้อมูล print ad เมื่อกี้ที่เอามาทำไมให้เป็นตัวอย่างแล้วใช่ไหมคะ ปิ่มก็อยากให้ดูมีตัวอย่างงานแคมเปญที่น่าสนใจมากๆ ที่มีจุดเด่นในเรื่องของการเลือกใช้ Insight ที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคแบบ เจอปุ๊บแม่งโดนใจอ่ะทำให้เกิดแบบผลลัพธ์ที่มากมายตามมาอย่างชัดเจนเลยนะคะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะเข้าไปดูตัวอย่างแคมเปญนะคะ ปิ่มอยากจะขอเพิ่มเติมอธิบายนิดนึงว่าหลักการสร้างแคมเปญที่ดีนะคะ จะประกอบไปด้วย สาม ไอ เป็นหลักการสร้างสรรค์แคมเปญที่ดี เอาเหมือนกันเหรอ <laughs> I แรกนะคะคือไอเดีย ไอเดียก็คือพวกเราก็รู้อยู่แล้วไอเดียก็คือความคิดในการที่จะสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ใหม่ๆขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วก็ตัวที่สอง I ที่สองคือ insight insight ก็คือความเข้าใจเชิงลึกในตัวของผู้ในตัวผู้บริโภค ซึ่งเป็นพระเอกที่เราพูดถึงมาในหัวข้อนี้ ส่วนตัวที่สาม integration ตัวนี้ integration แปลว่าการผสมผสาน คือการผสมผสานสื่อในรูปแบบต่างๆอะค่ะ เพื่อทำให้เกิดผลลัพธ์สูงสุดที่ทำให้แคมเปญที่เราต้องการจะทำเนี่ยบรรลุผลสำเร็จมากที่สุดอ่ะอันนี้ขอเล่า background ของเรื่องนี้นึงนะคะ เขาบอกว่าประเทศเกาหลีเนี่ยเป็นประเทศที่ไม่สามารถผลิตน้ำมันเองได้อ่าฮะ แล้วก็ทุกวันนี้แนวโน้มของการใช้พลังงานในเกาหลีก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีก เพราะว่าเริ่มมีคนออกเยอะกันมากขึ้น ออกรถเยอะกันมากขึ้น ราคาของสินค้าต่างๆ เอ้ยราคาของน้ำมันก็เริ่มเพิ่มขึ้น มันก็เลยประสบปัญหาบางอย่างที่มาเป็น insight ของเรื่องนี้นะคะ
South Korea, a country devoid of oil. Seoul, a city where one-fourth of Koreans live, with one of the world's highest gasoline consumption. The situation is getting worse. Car usage is increasing. Petroleum costs are rising. Parking spaces are scarce. People are stressed out. Every day, a Seoul driver wanders five hundred meters to find a parking space. In a month, this equals fifteen kilometers or one liter of gas. S-Oil, one of the four oil companies in Korea, took action. It is on a mission to save oil. Right here, right now. Thus begins the Here campaign. It has set up a Here balloon for each parking space. As a car parks in it, the balloon falls. When the car exits, the balloon rises. Cars can spot these balloons from afar. They can spot open parking spaces without wandering. Finding quick parking means saving oil. One easily spotted parking spot is worth one liter of oil saved.
고유가 시대에 엄마들은 저것만큼 경제적인 게 없다고 봐요.
딱 이정표가 있으니까 참 뭐 좋은 아이디어 같아요.
주차장에서 풍선 다니까 신기했어요.
풍선 없었으면 못 들어볼 뻔했는데.
Here balloons have saved drivers' gas expenses through a new and interesting method. S-Oil, the oil seller, gained the impression of an oil-saving company. Save oil. Save time. Save money. Here, taking action for a better world. Save oil. Save Earth. S-Oil.
อ่ะ ค่ะ ค่ะจากที่เมื่อกี้ปิ่มกล่าวไปแล้วข้างต้นใช่ป่ะคะที่บอกว่าประเทศเกาหลีประสบปัญหาเรื่องการใช้พลังงาน ที่เพิ่มขึ้น ที่เพิ่มมากขึ้นทุกทีแต่ถ้าให้เราคิดจริงๆว่าเฮ้ยทำไมอ่ะทำไมถึงคนถึงใช้น้ำมันเยอะขึ้น ตอนแรกเหตุผลแรกๆที่เราจะนึกก็คือรถติดบนท้องถนนใช่ไหมคะหรือไม่ก็อะไรอ่ะนั่นแหละเดินทางไกลหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าทาง S-Oil เนี่ยเขาเลือกใช้ Insight ที่แปลกไปกว่านั้นเขาบอกว่าการที่เราอ่ะต้องมานั่งวนหาที่จอดรถในสภาวะที่คนขับรถเยอะขึ้นรถมากขึ้นแต่ที่จอดรถเท่าเดิมมันก็เลยทำให้เกิดปัญหาขาดแคลนที่จอดรถใช่ไหมคะและการที่เราต้องวนหาที่จอดรถโดยที่ไม่รู้จุดหมายว่าเฮ้ยตรงนี้จอดได้ไหมต้องวนไปวนมาเนี่ยทำให้สูญเสียพลังงานโดยเปล่าประโยชน์ไปเป็นจำนวนมากทำให้เขาก็เลยเกิดไอเดียที่ชื่อว่า Here นี้ขึ้นมานะคะซึ่งเป็นการทำบอลลูนง่ายๆเลยใช่ป่ะคะเมื่อกี้คงดูเข้าใจที่เป็นคือไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะใช้เป็นบอลลูนมีคำว่า Here พอเวลาติดไว้ที่ที่ว่างที่จอดรถของทุกที่อะค่ะเสร็จแล้วพอเวลามีรถเข้ามาจอด รถมันก็จะถอยไปชนอีเส้นด้ายที่ติดอยู่ตรงบอลลูนอะทำให้อีบอลลูนอะลดระดับลง แต่พอรถออกจากที่จอดเนี่ยอีตัวบอลลูนก็จะลอยขึ้นมาทำให้เห็นแต่ไกลเลยว่าเฮ้ยตรงนี้มีที่จอดรถนะแล้วก็สามารถลดปัญหาในการเปลืองพลังงานตรงนี้ไปได้ผลนะคะและนอกจากที่เนื่องจากที่ S-Oil อะทำแคมเปญเนี่ยขึ้นมาก็เลยทำให้ S-Oil อะกลายเป็นบริษัทที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการประหยัดพลังงานและรักโลกทำให้เป็นที่นิยมขึ้นมามากขึ้นอีกอะค่ะแล้วก็มีบอลลูนเฮียนะกลายเป็นสัญลักษณ์ ไปเลยที่คนเกาหลีรู้จักดี ค่ะ
ครับจากทั้งหมดมาที่ได้นำเสนอไปนะฮะก็หวังว่าจะสามารถกระตุ้นให้ทุกคนเนี่ยได้การอยากที่จะคิดมากขึ้น ae ก็อยากที่จะหาข้อมูลในเชิงลึกมากขึ้น Creative ก็อยากที่จะคิดไอเดียเจ๋งๆได้มากขึ้นนะฮะซึ่งมันก็จะเป็นจุดประสงค์หลักที่เราได้นำเสนอ Insight ได้เรื่องในวันนี้ขอบคุณครับผม